ระวังอย่า
สวัสดีครับ
คุณต้องคอยดูแมคโครด้วยด้วยอย่าให้ท่อกระเทือนนะ
ครับครับ
แยกออก
ต้องใช้แมคโครฮะคนไม่ได้นะ อ่า ถ้าเอาถังแซกขึ้นครับ อ่าสวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นะฮะ ต้องใช้แมคโครครับ อ่า <coughs> คนไม่ไหวคนต้องสามวันนะฮะประมาณสามวันนะ นี่เมื่อวานก็แยกดูท่าทางแล้วไม่ ต้องใช้แมคโครแล้ว อ่า นี่ฮะ ครับ ต้องเปิดกว้างอย่างนั้นเลยแต่ต้องขยับถังเอาไปอีกนะ
ที่บอกหมดตัวพวกผมว่า
อืม นี่ถังแซกฮะ แตกครับ แตกแล้วดินลงไปครึ่ง ใช้คนก็โอ้ไม่ไหวฮะ สามวันสี่วันนะถ้าคนนะ เลยต้องเอาแมคโครหลานมาช่วยฮะ เออท่อเห็นไหมท่ออะไรบอย ฮะมันเป็นท่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
น้อยก่อน
ท่อระบายอยู่ข้างล่าง
อ๋อเปล่า ต้องแยกเหรอ ไปโกยดูก่อนบอย อืมท่อท่อ
ท่อคู่
มันเป็นท่ออะไรเออมันท่ออะไรวะ <laughs>
ท่ออย่าง บอกนะเป็นท่อระบายหรือเปล่า
เออ อ่ะลองโกยดู
ท่ออะไรหลาย
ก็ยังว่านี่แหละ
ท่อน้ำนี่ดู เว้ยท่อออกข้างออกท้ายออกข้าง
<laughs>
ยากเลยตอนนี้
นี่มันจะยากตรงนี้แหละ
ท่ออะไร น้ำทิ้งหรือเปล่าบ่อย ไม่รู้อ่ะท่อเนี่ย
ท่อน้ำอาบหรือเปล่า
เออท่อน้ำท่อน้ำทิ้ง
มันมีท่อน้ำอาบอ่ะ เออ <laughs> ป๋าท่ออะไรนักหนาเนี่ย
อะไร
ท่ออะไรมากมาย
ท่อน้ำอันนี้ท่อน้ำไง
อันนี้น้ำดีเหรอ
อ่าอาจจะเป็นน้ำใช้
อันนู้นท่อน้ำทิ้งอาบน้ำ
เอออันนั้นท่อน้ำทิ้งใช่
อ่า
ต้องระวังบอกเขาระวังด้วย
นี่แหละ อันเนี้ยบอยแยกออก
เออแยกนั้นออกให้มันขาดจากกัน
แยกออกแล้วเราก็ตัดออกเลย
ดีนะมันไม่ขูดออก
แล้วเทปูนกันเอาไว้เนี่ย
แยกปูนมันตัวนั้นออกแล้วไอ้ตัวในนี่ก็จะเหมือนกันนะมันจะเข้าไปแยกยังไงได้ถ้าไม่ได้ก็ต้องเปิดอันนี้ออกก็ได้
อ่าไม่งั้นก็ต้องเปิดแหละ เป็น ถ้าเทปูนไว้อย่างนี้นะยังก็ต้องเปิด งั้นเราก็ต่อไม่ได้
เอ้นี่จะตัดออกก่อนไหม
ตัดออกก่อนครับต้องตัดออกก่อนเพราะเราต้องยกถังออกไง
ถ้าตัดออกต้องไปปิดน้ำ
นี่เป็นน้ำอะไรน้ำน้ำ
น้ำประปา
ประปาเลยใช่ไหม ต้องปิดน้ำเลย
เดี๋ยวตัดออกห่างๆหน่อย
ครับ
แล้วก็
เราต้องตัดนู่นช่วงนู้นเพราะเราจะเอาถังลงช่วงนี้ แล้วก็ต้องต่อเข้ามาใหม่
ตัดต่อใหม่อันนี้ขยับถังไม่ได้เลยตัวนั้นไม่ต้องตัดก็ได้มั้ง
ตอนนั้นเหรอ
อืม
ตัวน้ำทิ้งอ่ะไม่ได้ตัด
มันจะไม่ตรงแนวกันเด
อะไร
มันจะไม่ตรงแนวรูรูกันเด
เอารูเก่ามันเลย
ใช่ใช่ เราต้องตัดออกอยู่ดีแหละ มืดโกย โกยไอ้เนี่ยไปลึกๆไกลๆพอจะตัดท่อไอ้นี่อยู่แล้ว
เปิดออกมานี่เลย
เออเปิดไป
เออเปิดไปแค่นู้นก็พอไม่ต้องไปไกลมากมันดินมันฟูเปล่า
เนี่ย อืม
ที่ลืมขูดหญ้าออกก่อนเลย แล้วตอนกลับมาละ ระวังระวังนะระวังตรงนี้ เอาจาก
เออพอพอเออ
เปิดดูว่ามันจะไปเอาตัวนั้นออกได้ไหม เออว่าตัวเล็กมาตัวหนึ่งมันไม่เบากว่าที่เอาตัวใหญ่เลย แต่เราเอาตัวเล็กไปเลย
ตัวเล็กข้างบนก็ใช้อยู่
ฮะ
ข้างบนก็ใช้ตัวเล็ก
ตัวแยกกันเนี่ย
ครับ
ไม่เอาเอาเอาของผมให้เอาไว้ไหน เออดูถ้ามันเวลาเก็บเล็มใช้ตัวนี้
เอาแยกตัวใหญ่ตัวนี้แหละบอย
เอาตัวใหญ่ก่อนก็ได้ตัวใหญ่นำก่อนแล้วตัวเล็กเก็บ เดี๋ยวแต่ท่อประปา ก็จะ เดี๋ยว ไอ้นี่มัน
ฮะ แยกเลยมันต้องถังนี่นะมันไม่แตกดอกมันเป็นยางแล้ว
ขาดแล้ว
ฮะ
ยาง สายรัดใช่ไหม เออ ขาดแล้ว
เออนั่นแหละ แยกไปเลยทะลุไปเลย เออ กระทุ้งปูนออกข้างเนี่ยทุ้งปูนออกข้างเนี่ย
เดี๋ยวมันต้องเปิดออกข้าง
นะ
อันนี้มันนิ้วเดียวไหม เดี๋ยวเดี๋ยวปิดน้ำ
อ่า นิ้วสอง
เดี๋ยวปิดน้ำแล้วก็ตัดพอตัดแล้วเดี๋ยวเอาตัวอุดมาอุดไว้ก่อน
ครับครับ
เพราะว่าข้างในเขาใช้ต้องใช้น้ำมันปิดหมดไม่ได้
อ๋ออันนี้มันมันเข้าหลายที่หรือที่เดียว
เขาอันตัวนี้มันเข้าที่เดียวเข้าไปในห้องอย่างเดียว
อ๋อแยกกันแล้วใช่ไหม
เออ
อ๋อได้ได้ได้อย่างนั้น
ทุกอันมันแยกกันไปหมด
อย่างนั้นบอยโกยตัวนี้ตัดตัดอันนี้ก่อนน้ำเขาเนี่ย
เอาจำมันนั้นไปก่อนก็ได้
อ่า
อันนี้คือข้อยางมันขาด
อ่า
ฮะ
ข้อยางมันขาด
ขาดแล้ว
ต้องขาดให้ตลอดนะ
ครับ
ไม่ได้ขาดแต่ทางบนนะเพราะว่าเวลาดึงแล้วมันจะดึงกัน
เออ
แต่ไปไกลๆ
อันนี้เป็นน้ำดี
เดี๋ยวค่อยตัดเด้อเดี๋ยวกูปิดน้ำก่อนเด้อ
ไป เออ ครับครับ ไปตัดนู้นไกลๆหน่อย แล้วเราเอาตัวอุด
เอาเอาถังแก๊สขึ้นใช่ไหมลุง
เออเอาตัวใหม่ลง
มันต้องเปิด มันต้องเปิดข้างนี้
ก็นั่นน่ะดิ
อืม ถ้าเปิดข้างเราจะง่ายเลย
ฝั่งนู้นเปิดไปไม่ได้ด้วย
ถ้าเปิดข้างนี้ทำงานง่ายเลยเนี่ย
ฝั่งนู้นมันมีตัวทางแทรกอีกทางหนึ่งไม่ใช่เลย
ฮะ
ฝั่งนู้นมันมีทางแทรกอีกทางหนึ่งไม่
มีมีอีกอันหนึ่ง
นะ
อ่าเปิดไปไม่ได้
เออมันมีคู่
เปิดก็คือต้องฝั่งนี้
เปิดได้
เนี่ยเนี่ยตัดอันนี้ก่อนแล้วก็จ้วงลงไปเลย
อืม
ตัดน้ำดีก่อน
อ่ะแตกแตกไม่เป็นไร
มันแตกอยู่แล้วนะ
จ้วงถังแทรกขึ้นมาด้วยก็ได้
ถังแก๊สมันจะมาถึงนี่เลย
ใช่
เออใช่
จ้วงมันเลยเป็นชิ้นช่างมันยังไงก็เอาที่อยู่แล้ว
อืม เนี่ยปัญหาเราคือตัดน้ำตัวนี้ก่อน
แต่ ผมจะได้เอาตัวนั้นออกตัวไหน
ตัดต้นนุ่นด้วย
อืม ตัดแล้วค่อยต่อใหม่
เออ
โอ้
มันต้องเปิด
เลื่อยไฟฟ้าเราก็ไม่ได้เอามาลืมเลย
อืม
มันต้องเปิดยาวๆไปนู่นได้เลย
เออ
เพราะว่าโค้งต่ออีกเนาะ
อ่า
แล้วอย่างนี้มันต่อจ่อๆต่อเลย
มันต่อจอไม่ได้ต้องตรงนี้เปิดตรงนี้
อ่าไม่ได้ละ นะดูแค่บอกไม่มันค่อยโกยหรอกมีเวลาทั้งวันเลย <laughs> นี่มันต้องรอเทปูนข้างล่างแล้วมึงต้องรออีกนะ
ครับ
รออีกชั่วโมงเนี่ยถึงจะลงถังได้
โอ้เทตะใส่ตะแกรงเทดันนั่นนะดันมันสุดอ่ะ
เออยังไงตะแกรงอันนั้น อ่ะโกยไปบอยโกยไปอีกนู่นน่ะ ไปอีก
แต่มีไม่กลัวเลย
ดัดได้
ถ้าแตกก็แตกจะไม่งานเข้าเลยนะ
เออ
อยู่เพื่อนโกยผิวๆให้ผมนะ
ได้
ผิวๆเลยนะ
เนี่ยให้มันโกยนั้นไปอีก
นี่เราไปผิวๆไป
อืม
จะมีแค่ถังแทรกแล้วก็ท่อพวกนี้
เออ ไหนแก เล่นต่อน้ำเข้าทีละห้องละห้อง
แต่แย่เราก็ไม่ได้เอามา แต่ตัวนี้เราก็ต้องตัด เสียโกย
อืม ตัดใหม่หมดแหละ เดี๋ยวถังลงได้
มันคล้ายๆลูกหลังเนาะ เป็นหินก็ไม่เป็นเนาะ
เออ
ก็เป็นลูกหลังนี่จะไม่ลง
ใช่
น่าจะเป็นลูกหลังนี่เนาะ
เป็นลูกลัง
เราไม่บอกเจ็บปูเนี่ย
โอเค ตรงนั้นแหละบอย นิ้วสองหรือนิ้วหนึ่ง
น่าจะนิ้วหนึ่งอ่ะ
น่าจะนิ้วหนึ่งอะ
ใช่ไหมเออ งานใหญ่เลยครับมีท่อ ท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำดีฮะ แล้วมีท่อบ่อเกอะ
ว่าตัดเข้าไปที่นู่นเลย
ตัดเข้าไปให้มันต่อได้นะเข้าไปอีกเออ อันนั้นมันก็โกยไปมันก็ต้องตัดอีกหนูโกยไปนู่น ไอ้มุดโกยได้ไหม เออ เราต้องตัดอยู่ดีแหละตรงนั้นก็
พี่หมวดโกยฝั่งนี้ลงลึกไม่ได้นะ ฝั่งเดียวอ่ะ
จะได้ตัดง่ายๆ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว มี ได้ถ่ายอีกสองคลิปนะวันนี้ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ